โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Peroxide นะครับผมเป็น map แนว Bleach เทพมรณะใหม่อีกแล้วนะครับผม map เปิดใหม่แนว Bleach นะครับผมก็ใครที่ชอบเรื่อง Bleach หรือว่าตอนนี้เอ่อการ์ตูน Bleach กำลังฉายปะเออก็น่าจะชอบ map นี้นะครับผมผมบอกเลยว่า map นี้เนี่ยภาพสวย movement ดีนะครับผม combo ดีพลัง skill เยอะมากนะผมมีเลือกมีเอ่อมีหลายสายให้เราเลือกเล่นนะครับผมอ่าบอกเลยว่ามือถือก็น่าจะเล่นได้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมบอกปุ่มบอกปุ่มแล้วก็วิธีการเป็นอ่าพวกยมทูตอะไรนะนะครับผมเป็นยมทูต Hollow ควินซี่อะไรเงี้ยคร่าวๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงละเอียดลึกนะครับผมอ่ะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับผมเดี๋ยวไปลงรายละเอียดลึกให้คลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมอ่ะก็ก่อนอื่นเนี่ย เอ่อเราเข้า map มาเนี่ยเขาจะสอนเอ่อเขาจะสอนเราเล่นก่อนนะครับผมอ่ะทุกคนก็ตามทำตามที่เขาสอนเล่นได้เลยนะครับผมพอเราเอ่อสอนเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาโผล่ที่นี่ทุกคนนะเราก็จะมาโผล่ที่เมืองคูราคาระทาวนะครับผมน่าจะใช่ปะ <laughs> ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ อ่ะพอเรามาเปิดพอเรามาโผล่ที่เมืองเนี่ยอ่าเราก็จะเป็นคนปกตินะครับผมอ่าเราจะยังไม่ใช่วิญญาณนะทุกคนก็ต้อง ไปหาใครก็ได้มาฆ่าเราเพื่อเราจะเป็นวิญญาณเหมือนเอ่อเหมือนไทโซเลยนะครับผมแม่เหมือนไทโซเลยนะเออ map นี้เนี่ยมันจะเหมือนเออมันจะเหมือนไทโซผสม Mugetsu นะครับผมอ่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมอ่ะพอเราไปหาคนฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย เออเราก็เป็นวิญญาณใช่ไหมทุกคนนะเพื่อนๆก็ไปเลือกเล่นได้นะครับผมว่าเพื่อนๆจะเล่นเผ่าอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาบอกปุ่มกันก่อนละกันนะครับผมก็เอ่อ ดับเบิลยู เอส ดี นะผมเป็นการเดินปกติเนาะแล้วก็ ดับเบิลยู สองครั้งเป็นการวิ่งนะครับผมอ่าตัว E เป็นการชักดาบนะผมเก็บดาบชักดาบตัว E นะครับผมอ่าแล้วก็ Shift เป็นการล็อกเมาส์นะครับผมอ่า Shift เป็นการล็อกเมาส์เนาะแล้วก็ตัว Q เป็นการ dash นะครับผมอ่าเป็นการ dash นะครับผมแล้วก็อ่าอ่าคลิกซ้ายฟันธรรมดานะครับผมส่วนคลิกขวาเนี่ยเป็นการโจมตีหนักนะครับผมหรือว่าตัว R ก็ได้นะอืมตัว R หรือว่าคลิกขวาเป็นการโจมตีหนักนะครับผมอ่ะพอเพื่อนๆเนี่ยเป็นวิญญาณเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเพื่อนๆก็จะงงใช่ไหมว่าเอ้ยเราไปเป็นยมทูตตรงไหนไปเป็นควินซี่ตรงไหนแล้วก็อ่าไปเป็น Hollow ตรงไหนนะครับผมก็คือกดมาที่นี่ ทุกคนเห็นตรงนี้ป่ะที่ผมชี้เลขหนึ่งอ่ะอ่ะพอเรากดใช้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันคือการสแกนพื้นที่นะครับผมอ่าไอ้เลขหนึ่งเราเนี่ยมันคือการสแกนพื้นที่นะครับผมเอ่อถ้าเราเป็นวิญญาณเนี่ยมันจะเห็นเลยนะว่าจุดไหนเนี่ยที่เราจะต้องไปสอบเป็นยมทูตหรือว่าควินซี่หรือว่า Hollow นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะถ้าใครจะเป็นเอ่อถ้าใครจะเป็นยมทูตเนี่ยกดเลขหนึ่งนะครับผมแล้วกดใช้นะอ่ามันจะมีจุดขาวๆแบบนี้อ่ะจุดขาวๆแบบนี้คือที่เราจะต้องไปสอบเป็นยมทูตนะครับผมก็ที่จริงก็ไม่ได้สอบหรอกก็คือไปกดคุยกับมันมันก็ให้เราเป็นยมทูตเลยนะ <laughs> เป็นยมทูตฝึกหัดก่อนนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะไปเลือกเล่นเผ่าก็กดเลขหนึ่งแล้วกดใช้นะผมมันจะมีมันจะแสดงเผ่านะว่าเราจะไปเล่นเผ่าไหนนะครับผมอ่ะส่วนใครที่ ส่วนใครที่เป็นยมทูตหรือว่าเป็น Hollow ควินซี่เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบว่าเขาเรียกไงจุดฟาร์มแทนนะผมมาจุดฟาร์มโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้แทนนะครับผมอ่ะเราก็สามารถกดอีกทีเพื่อปิดได้นะครับผมแล้วก็ ประตูเซนไกมงเนี่ยที่ใครเป็นยมทูตเนี่ยมันมันก็จะให้มาเลยนะครับผมอ่ะเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะเออสำหรับวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับผมแล้วก็สำหรับวิธีการไปเอ่อเลือกเผ่าเล่นนะครับผมอ่ะส่วนการที่จะเป็นยมทูตหรือว่า Hollow ควินซี่เจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวทำให้คลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันนะครับทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่นะครับผมเราก็กดมาอ่าตรงนี้นะครับผมมาเห็นไหมไอ้ตรงเหมือนไอ้สามขีดอย่างเงี้ยอ่ะที่ผมชี้อยู่นะผมกดมาตรงนี้นะผมแล้วก็กดไปที่ setting นะผมแล้วก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมอ่ะ release นะครับผมอ่ะแล้วก็เครื่องหมายอะไรไม่รู้สี่อันนะครับผมเอาไปใส่ได้เลยมันจะได้อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเออแต่ได้ได้ของนี่แหละแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะก็ลองเอาไปใส่กันก่อนนะครับผมอ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมเอ่อ map นี้เนี่ยมันจะมีการอัพ stat เหมือนพวก map วันพีซด้วยนะอ่าเห็นไหมทุกคนมันจะมีพวกอัพ stat เหมือน map วันพีซด้วยนะอ่าแล้วก็ทุกๆสามเลเวลเนี่ยเราจะอัพ skill ได้หนึ่ง skill นะครับผมอ่ามันจะให้เราเลือกนะอืมพอเราแบบว่าอ่ะสมมติตอนนี้ผมเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าผมเป็นเวลสามหรือเวลสี่เนี่ยผมก็จะจะจะสามารถอัพ skill ได้หนึ่ง skill นะครับผมมาก็สามารถไปเลือกเอาได้เนาะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะอ่าคร่าวๆนะผมวิธีการเล่นนะครับผมคร่าวๆนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะส่วนลิงก์ map เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมสามารถเข้าไปเล่นได้นะ map นี้น่าสนใจมากครับทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย